มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มีแฟนยังคะ หนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งตะโกนลั่นหมู่บ้าน อ้ายคนหล่อถูกรางวัลที่หนึ่ง ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง รางวัลเลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ เลขที่ออกก็คือ ศูนย์หนึ่งแปด และ สามศูนย์หก ส่วนรางวัลเลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ หนึ่งสองเก้า และ สี่เก้าแปด นะคะ ส่วนรางวัลเลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ หนึ่งแปด ค่ะ และล่าสุดนะคะ เพจที่ใช้ชื่อว่า ชุมเฮาบ้านเหล่า ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยินดีกับเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะครับ คนบ้านเหล่าเฮง หก ล้าน หมันหมาน รอบหน้าต้องแอดแล้ว และนี่คือโพสต์ดังกล่าวค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ